ท่านผู้ชมคะก็
ก็นี่
ตอนนี้อยู่กับคุณพ่ออุดมนะคะท่านผู้ชม
เลขว่า เฮ็ดเบิ่งแล้วแต่ว่า มันถึงมา
งวดที่ผ่านมากับตัวเลขของคุณพ่อเขาอยู่เด้
เฮ้ยพ่อยังว่าวิ่งเจ็ดเลยยังว่าเนาะกับ
ครับ
วิ่งเจ็ดกับหก
แมน
เอ้าแต่ว่าพ่อจับให้ อันแต่ว่าแม่นไปโน่นถามนี่เลขตรงนี้จับใช้กันได้บ่ได้พ่อยังว่าอยู่แต่บ่จับให้หลายคู่
ค่ะ แมนอยู่แต่ว่า
ที่มานำกันหลายๆคน
คันพ่อจับให้หลายคู่ถือเลยนั่น
สามคู่ได้มือน่ะที่พ่อให้แล้วก็มาคัดอีกสอง
เออคันให้ห้าคู่หกคู่นี่ถือเลยเด้
ค่ะ
พ่อว่า คาน
อืม
มันหลายๆผู้ลางคนเขาบ่มีเงิน <laughs> กันซื้อหน่อยๆ
ย่านสับสนนะครับ
เออกันซื้อหน่อยกันมันถือก็เสียหน่อยไปจังซี่นะถือก็
ค่ะ เมื่อนั้นพ่อให้ตัวใดก็ฮะ
ถือไปจังซี่นะ
แต่ว่าจำได้ว่ามี76นำ
พ่อให้72
72 76
กับ6 72กับ64
จ้า
บาดนี้อันจับบันเอาสามตัวให้446ไปจังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขสูตรนะ446
นี่เด้มือนั้นให้วิ่ง7 72 76แล้วก็64
เออ 76ให้อยู่มันบ่
แม่นแล้วให้อยู่เด้อยู่ในอันนั้น
เออแต่ว่าพ่อว่า
อยู่ในคลิปนั้น แต่ว่าบัดมือสุดท้ายเรามาคัดบัดนี้
ตัว บ่
อันที่นางอยู่หันน่ะมาคัดเหลือสองคู่ แต่ว่า ก่อนหน้านี้นั่นให้72 76แล้วก็64วิ่ง 7มันเข้า76
เออเออนั่นล่ะ แม่นอยู่ตั้งแต่อยู่เทิงพ่อว่านั่นพ่อให้อยู่
แมน แมนจ้า
แต่ว่าเลขวิ่งในมาตรฐานเป๊ะเลยนะครับเนาะเลขวิ่งวิ่ง7
จ้า
แต่ว่างวดนี้มันสิมาบ่มัน มา
โอ้รถคุณพ่อก็แม่นเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่นได้ของเพิ่น แต่ว่าตัวเลขพ่อนี่แต่ก่อนนี่เคยเข้าจักงวดก็
อันท่านเห็นบ่เพิ่นพ่อจับให้หลายคู่มันก็เข้าเลยเด้แต่ว่างวดนี้บ่ได้จับหลายก็ยังว่า
เนาะ เออพี่น้องต้องเอาเบอร์โทรคุณพ่อไว้พร้อมเพราะหยังพี่น้องบางคนอาจจะว่า
อืม
อยากเบิ่งชุดเต็ม
นั่นล่ะพ่อ
บัดลงในคลิปผัดว่ามันหลาย
นั่นล่ะ
เนาะพ่อเนาะ
มันเป็นจั่งซั้นพ่อก็เบิ่งอยู่มันว่าสมมุติว่าเฮาให้ไปหลาย มันก็
ผัดว่าหลาย
ผู้ซื้อนำก็ว่าหลาย
ไม่มีเงินซื้อบ่
เออ มัน จักไผแน่เนาะไผแน่ให้มันบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้เขาให้เป็นคร่าวๆว่าหลักมันตัวนั้นตัวนั้นจังซี่แหม
ค่ะ แมนค่ะ
เพื่อให้หลักมันตัวนั้นตัวนั้นเราก็ไปจับเบิ่งเอา
เดี๋ยวคนถือว่าหลายโตอีกนะครับเนาะ
หลายๆเจ้า เออ
พี่น้องก็คันอยากได้ชุดเต็มก็โทรมาเอาก็ได้
เฮ้ยกันพ่อจับให้คือเก่าเห็นบ่ตัวแต่เก่านั่นมันก็เข้ามาเลยเด้อล่ะ
แมนให้น้อยหลาย
ปกติชุดเต็มนะจะโต
มันก็บ่เกินนั่นหกคู่หรือกัน
เนี่ยหกคู่ก็
ก็
นี่ไปจังซี่เด้
บ่หลายเนี่ยครับนะ
หกคู่ก็โอเคอยู่เด้พ่อ
เออ
วันนี้
บ่แม่น
สี่
เอาให้ชุดเต็มได้หมด
สี่กับห้ากับหกไปจังซี่แหม
ครับ
มันเป็นจังซั่น
เดี๋ยวจะเอาชุดนี้มาเบิ่งก่อน
ครับ
แต่ว่าไปหาอยู่ใต้เพิ่นว่าคัดแน่นๆแคนๆ
เออคัดได้7 7 2กับ6 4
<laughs> แต่ว่าการความจริงอันพ่อเพิ่นไปเอา 76 ออกเนาะ
เอาเดี๋ยวให้คุณพ่อไว้ฟังอีก
มันก็จังมัน
บ่แม่นมันบางเทื่อมันก็เฮาก็บ่ฟ้าวน้ำโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยสายเข้า
บ่อยาก <laughs>
เนาะพ่อเนาะ
พ่อก็คิดกระดิ่งอยู่ดอกว่าแต่ว่า76มันก็เป็นเลขอันนั้นเนาะมันเป็นเลขคือว่ามันสิดังอยู่นะ
ครับ
เอามื้อนั้นพ่อให้หนูพ่อเน้นฮอด76เห็นบ่
อันนั้นแล้ว
พ่อเน้น76พุ่นเด้เน้น76พุ่นนี่แหล้วพี่น้องตัวเลขเก้าที่เอสเอาลงไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าบัดโค้งสุดท้ายอัน
ตอนนั้น
พ่อผัดมาให้ตัวนี้ใช่ล่ะ
พ่อให้สองคู่เนาะ64กับมันบ่ได้ให้76นำนะ
ค่ะ
บ่ได้เบิ่งคลิปแรกเนาะเอาเต็มๆตัวฟันธงพร้อม76
แม่นมันเป็น
67
น่าจะเป็นคลิปที่สองหรือเปล่า
บ่อัน
คลิปแรก
คลิปแรกกันบ่
ที่แรกเลยบ่ให้จำได้
คลิปแรกเนาะนี่นะมันมีแค่สามคู่แหม
นี่ก็บ่หลาย
วันนี้ได้พ่อให้ตัวไหนจ้า
งวดนี้
เอาเด็กวิ่งเพิ่นนะพ่อ
อย่าเอาหน่อยหลายเอาซ้ำเก่า <laughs> หน่อยหลายมันสิประหยัดโพดนะคะ
แต่ว่ามันก็สิมา9กับ7นะงวดนี้บ่ว่า
9กับ7
แม่น
มาหนึ่งตัว
ดีบ่ดีมานำกันนะคันนี้
เขียน
มันมีอันมันมี 7
เอาเบอร์โทรแล้วลงนำให้ FC โทรหาผู้ใดสุขผู้ใดหมานแน่เบิ่งซื่อๆหรือว่ากายไป
แต่ว่าเพิ่นนึงว่าโทรมันแต่สกลเอ้าคือบ่เห็นคลิปม่วนอยู่ว่าซั่น
เอ้าเฮาลงอยู่เด้เนาะเฮาลงสองเทื่อแหมสิบ่เห็นจังได
ว่าบ่เห็นนั่นคลิปพ่อนแหม
เอ้า
บ่เห็นนั่นลงแหม
บ้า
ลงตลอด
เขาเจ้าคือสิบ่เห็นหนูก็ลงอยู่เด้ซั่นหนูสิได้
บ้านมันก็ลงเลย
เพิ่นนั่นโทรมาว่า
เขาเจ้าบ่กดติดตามแหม่พ่อมันก็เลยบ่เด้งนะแหม่
บ้าน
แต่ว่า
คือบ่เห็นลงคลิปม่วนนี่ว่าซั่นโอ้ยจักแล้วเพิ่นมานี่อยู่เด้ล่ะมาถ่ายอยู่เด้ล่ะเลยว่าสิ
แสดงว่ามันบ่เด้งเดี๋ยวหาอยู่
มาถ่ายอยู่เด้ล่ะ
ไลฟ์สดก็มี
เขาคือบ่เห็นมัน
แสดงว่ามันบ่เด้ง
เอาตัวเดียวแขนๆกันนะครับคือจังหวัดเมื่อกี้
เอ้าพ่อบอกเบอร์โทรนะจ๊ะพ่อพอดีอยู่นี่เล่มนี้มันบ่มี
เบอร์โทรก็065
เอาเบอร์โทร
065
393
393
8946
8946
ครับ
แฮงอยากให้ FC ถูกแล้วสิบ่ลงได้จังใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาเด็กวิ่งเด็กไงตัวเดียวแขน
เอาวิ่ง
เรียกวิ่งเรียกเมื่อยอะดิ
ค่ะ
มันเพราะว่าเลขมันมาหนึ่งมาหนึ่งมา 7มา 4
เอาตัวใดพ่อ เลขวิ่ง
เลขสองตัวก็ 14 กับ 17 ไปนี่แหล้ว เลขสองตัว
เลขวิ่งตัวใดพ่อ
เลขวิ่งกัน
ค่ะ
7 กับ 4 นี่แหล้ว
7 กับ 4 เด่น
เด่นนี่ 7 นะครับ
เด่น 7 รอง 4 จับคู่ค่ะ
จับคู่ 14 17 นี่แหละ
14 กับ 17
7 เดินเนี่ยบาด
มีเท่านี้บ่พ่อ
แล้วอันเลขสามตัวนั้นเป็น
ตัวใดค่ะ
714 ใช่ไหม
7
714
714 โอ้ งวดที่แล้วตัวนี้หลายๆ งวดนี้
กับไป กับ 419 ของเก้า เอ้ย 491 ไหม
491
เออ เลขสามตัวแล้วพ่อไม่จับดอกมัน
ค่ะ
จับสามตัวเลย
แต่ซ้ำนี่ละบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
มันค่อยจับเอา 9 ใส่กับ 7 หรือกับ 4 ก็
ค่ะ มัน เขาจับหมุนเอา
มันถึงมีอยู่ มันหมุนได้อยู่กัน มันมี 94 แล้วก็
ค่ะ 94 49 74 47
นั่นแหละ
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
คันพี่น้องสิหมุนเอา แต่ว่าตัวมักนี่คือสิเป็น 14 กับ 17 แหละเนาะ
แม่น เพราะว่ามันตัวหนึ่งมันสิมี ค่ะ 9 แม่
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่า 1 กับ 4 มันนำกันตลอด
พ่อมีสองสูตรบ่อยู่นี่
มันสูตรหนึ่งมันสิได้อัน
ค่ะ
149
อ๋อ
สูตรหนึ่งมันสิได้ 719 หรือ 714 ใช่ไหม มันสิอยู่นำกันนะ เลข
สองสูตรนี่มันเข้าดีแม่นบ่
เออ เลขสี่ตัวเดี๋ยวมันมานำกันไหม
โอ้ แต่ว่าสองสูตรนี่เลข 4 เลข 9 มา
มานำกัน
ค่ะ
ถ้า 9 นี่ก็คือมา 4 มา 1
จ้ะ
แล้วก็มา 7 นำได้นะ เรียกว่าพ่อหรือว่า
เลขสามตัวเนี่ยน่าจะมานำกันได้
แม่น
มี 7 มี 9 มี 1
แต่ว่า 4 ถ้า 4 มานี่ มันก็อาจสิไปจับได้
เดี๋ยวพอว่า
ตัวอื่นนำคือกัน แต่ว่าพ่อเบิ่งอีกก่อน
ได้ละวงแล้วเด้
แต่ว่านี่เฮ็ดเบิ่งมื้อนี้ล่ะ เฮ็ดมาเบิ่งมื้อนี้
เลขเด่น 7 กับ 4 นี่ทอกันเลยบ่ครับเนี่ย
ครับ
ถ้าทอกันแน่นอน เลขเด่น
แต่ว่ามันมาทางหน้าเนี่ย พ่อซื้อลอตเตอรี่อัน ซื้อลอตเตอรี่มันนั่น
ซื้อแล้วบ่ลอตเตอรี่เอามาส่ง เอ้า
ซื้ออัน
หากรบ่
งวดที่แล้วแหม
ครับ
มันถือมา มัน ตัวสุดท้ายมันเป็นเนี่ย 56 เนี่ย ที่เรียกกันแต่เนาะ ที่เรียกจุดธูปเนี่ย
พ่อถืกบ่
บ่ เพราะมันจะเอาไว้ทางอื่นแล้วนี่ พ่อบ่ได้มานำ
รางวัลใหญ่อยู่ครับ
มันผิด
รางวัลใหญ่
มันผิดตัวท้ายสองตัวไหม
อ๋อ
รางวัลที่ 1 ไหม สงสัย
ผิดสองตัว
ผิดท้ายสองตัวไหม
ป้า
สี่ตัวหน้าผิดแล้ว
มัน 71 เออ มัน 417 หวัง 471 เนาะ
ค่ะ
471 แล้วก็ 7 มันถืกอยู่อันนั้น ครับ แต่มันผิดตัวท้ายนี่ มันบ่แม่นนั่น มันบ่แม่น 82 กันนั้น มันเป็น 56
หนูพันถืกเลขท้ายอัน 8228 หั่น แต่ว่าหนูบ่ได้เอาอันซื้อต่างหาก หนูซื้อแต่ลอตเตอรี่
โอ้ย ยังว่ามื้อนั้น คันแม่นคิด
หนูเอาบ้านเลขที่หนู 82 แต่ว่าหนูผัดมีแต่หางลอตเตอรี่มันก็บ่ได้แล้ว
โอ้ อันนี้ก็เข้าคือกันเนี่ย เลข
นั่นแล้ว 82 เอาเลขกัน ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านกับทะเบียนรถออกค่ะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม
คันเข้าพรรษานี่มันมีแต่เลขกันซุยหน่อยๆ แหม
ค่ะ
พ่อแม่
ขึ้นแต้มลงแต้ม
เออ มันทุกเทื่อเด้
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม